สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกครั้งนะคะ ใน Aksorn Learn วิชาภาษาไทยชั้นป.3 กับครูฝ้ายนะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับการเขียนเรื่องตามจินตนาการ แล้วก็ได้ดูตัวอย่างการเขียนเรื่องตามจินตนาการกันไปแล้ว ในคาบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกเขียนเรื่องตามจินตนาการกันนะคะ เด็กๆ เตรียมตัวให้พร้อมค่ะ หยิบแบบฝึกหัดภาษาไทยชั้นป.3 ของอักษรมาเลยค่ะ เมื่อเด็กๆ เตรียมตัวพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดเรื่องการเขียนเรื่องตามจินตนาการกันนะคะ เด็กๆ ก่อนที่เราจะเขียนเป็นเรื่อง เรามาอ่านเรื่องก่อนค่ะ ทดลองอ่านเรื่องนะคะ ทั้งที่อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่เป็นความจริง แล้วก็เรื่องที่เป็นความเป็นจริงนะคะ แล้วก็เติมคำลงในช่องว่างให้ได้ใจความค่ะ เป็นการฝึกการเขียนเบื้องต้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเขียนเรื่องตามจินตนาการกันค่ะเด็กๆ มาเริ่มกันเลยนะคะ ครูจะมีคำให้นะคะ มีเรื่องนะคะ มีเรื่องมาให้อย่างนี้ อย่างเรื่องนี้นะคะ ก็คือเรื่องนางเงือกนะคะ นางเงือกเนี่ยมีตัวตนจริงๆหรือเปล่า ก็ไม่มีใครสามารถยืนยันได้นะคะ เด็กๆ นางเงือกที่เด็กๆนึกถึงคิดถึงจินตนาการถึงเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับนางเงือกตรงนี้ก็ได้ อาจจะเป็นนางเงือกในการ์ตูนของฝรั่งค่ะ แอเรียลนะคะอาจจะเป็นนางเงือกแบบนั้น หรืออาจจะเป็นนางเงือกแบบไทยๆ เด็กๆอาจจะเคยรู้จักเรื่องพระอภัยมณี พระอภัยมณีก็จะมีนางเงือกนะคะ หรือเด็กๆที่อยู่ทางภาคใต้จังหวัดสงขลานะคะ ก็จะมีรูปปั้นนางเงือกอยู่ที่ริมหาดนะคะ ริมทะเล เด็กๆอาจจะเคยพบเคยเห็นหรือว่ามีความคิดเกี่ยวกับนางเงือกเนี่ยไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่านี่คือการเขียนเรื่องตามจินตนาการค่ะ เป็นจินตนาการของผู้เขียนนะคะ จากเรื่องนางเงือกเนี่ย ครูจะมีคำมาให้ 5 คำค่ะ คือคำว่า ปลา เห็นไหมคะ ปลา โขดหิน กระจก นางเงือก แล้วก็คำว่าสาง อยากให้เด็กๆค่ะ นำคำที่กำหนดให้เนี่ยทั้ง 5 คำนี้ค่ะทั้งปลาโขดหินกระจกนางเงือกแล้วก็สางเนี่ย มาเติมในช่องว่างของเรื่องนางเงือกค่ะ ฝึกก่อนค่ะฝึกก่อนที่เราจะเขียนเต็มขั้นนะคะเด็กๆมาดูกันค่ะว่าเรื่องนางเงือกเนี่ย มีเนื้อหาเป็นอย่างไร ดูนะคะตรงนี้เว้นว่างไว้แล้วก็เขียนว่า เป็นมนุษย์ครึ่งสัตว์ เป็นมนุษย์ครึ่งสัตว์มีรูปร่างครึ่งท่อนบนเป็นคน และท่อนล่างเป็นจุดๆนางเงือกมักจะปรากฏกายให้คนเห็นในยามค่ำคืนตามจุดๆเหนือผิวน้ำหรือชายหาด โดยมักจะมานั่งจุดๆผมส่องจุดๆและร้องเพลง อ่านทวนเนื้อหาอีกสักครั้งนะคะเด็กๆจุดๆเป็นมนุษย์ครึ่งสัตว์ มีรูปร่างครึ่งท่อนบนเป็นคน และท่อนล่างเป็นจุดๆนางเงือกมักจะปรากฏกายให้คนเห็นในยามค่ำคืนตามจุดๆเหนือผิวน้ำหรือชายหาด โดยมักจะมานั่งจุดๆผมส่องจุดๆและร้องเพลง เนื้อเรื่องเป็น ประมาณนี้นะคะเด็กๆทีนี้จากคำที่กำหนดให้ เด็กๆคิดว่าควรเติมคำใดจึงจะเหมาะสม แล้วเรื่องก็จะได้ใจความ ครูบอกว่าได้ใจความสมบูรณ์นะคะแต่ว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็ได้ มาเริ่มเติมกันคำแรกที่เว้นวรรคไว้เว้นที่ว่างไว้นะคะ เด็กๆคิดว่าควรเติมคำว่าอะไรคะ ระหว่างปลาโขดหิน กระจก นางเงือก หรือคำว่าสาง คำว่าสางเนี่ยเด็กๆอาจไม่รู้จักไม่รู้ความหมาย นี่นั่นเองที่เป็นสาเหตุให้ก่อนจะเขียนเรื่องอะไร เราจึงต้องหาข้อมูลค่ะการหาข้อมูลเนี่ยไม่ใช่หาความรู้หรือหาข้อเท็จจริงเพียงอย่างเดียวแต่มันคือการหาความหมายของคำด้วยค่ะเด็กๆเพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจความหมายของคำเนี่ยเราก็นำคำไปใช้ไม่ถูกต้อง คำว่าสางเด็กๆอาจจะยังนึกไม่ออกว่าหมายถึงอะไร ไม่เป็นไรค่ะ คำใดที่เรายังไม่รู้ความหมายเนี่ยเราอาจข้ามไปก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวมาตรวจสอบย้อนหลังทีหลังเอานะคะเด็กๆมาดูกันที่จุดแรกค่ะจุดจุดจุด จุดจุดจุดแล้วก็มีคำว่า เป็นมนุษย์ครึ่งสัตว์ เป็นคำขยายของคำที่เว้นที่ว่างไว้ จาก5คำนี้ อะไรเอ่ยที่หมายถึงเป็นมนุษย์ครึ่งสัตว์ ปลา ปลาเป็นมนุษย์ครึ่งสัตว์ไหมคะ ไม่ใช่ปลาคือสัตว์เลย โขดหินโขดหินก็ไม่ใช่ กระจก นางเงือกสาง ติ๊กตอกติ๊กตอกเด็กๆควรคิดว่าควรเติมคำว่าอะไรดีคะ ใช่แล้วค่ะเก่งมากตรงนี้นะคะ ที่ว่างตรงนี้ควรเติมคำว่า นางเงือก เมื่อเติมแล้วเราขีดค่าออกค่ะ ควรเติมคำว่านางเงือกเพราะอะไร จากตรงนี้ไงคะ นางเงือกเป็นมนุษย์ครึ่งสัตว์ เป็นการขยายความค่ะดังนั้น คำนี้ต้องเติมนางเงือกแน่นอน มีการขยายความนางเงือกเพิ่มเติมด้วยค่ะคือ มีรูปร่างครึ่งท่อนบนเป็นคน นี่นะคะเห็นไหมคะดูจากรูปนะคะเด็กๆครึ่งท่อนบนก็คือ ครึ่งท่อนบนนี้ ตั้งแต่เอวขึ้นไปเป็นคน และท่อนล่างเป็นจุดๆๆนี่เป็นลักษณะของอะไรคะเด็กๆครึ่งท่อนล่างนี่นะคะ เป็นลักษณะของอะไรเอ่ย เป็นปลาเป็นโขดหินเป็นกระจก หรือสาง นี่นะคะจากรูปที่ ครูชี้ลูกศรมาใช่แล้วค่ะเด็กๆลักษณะเช่นตรงนี้คือ ปลานั่นเองค่ะเด็กๆและท่อนล่างเป็นปลา เห็นไหมคะมีหางปลา มีเป็นหางปลาด้วย ได้คำว่าปลาแล้วเราก็ขีด แม้นางเงือกจะนั่งอยู่บนโขดหินแต่ว่า ท่อนล่างของเขาก็ไม่ได้เป็นโขดหินนะคะท่อนล่างของเขาเป็นปลาจากคำอธิบายตรงนี้ค่ะครึ่งสัตว์นะคะโขดหินไม่ใช่สัตว์ นางเงือกมักจะปรากฏกายให้คนเห็นในยามค่ำคืนตาม เหลือ3คำค่ะตามโขดหินกระจก สาง เอ๊ะตามอะไรนะตามกระจกหรือเปล่า เราจะไปเห็นนางเงือกตามกระจกก็ต่อเมื่อเราต้องส่องกระจกใช่ไหมคะ ก็ไม่น่าใช่คำว่ากระจกเหลือโขดหินกับสาง นางเงือก มักจะปรากฏกายให้คนเห็นในยามค่ำคืนตาม โขดหินค่ะเก่งมากค่ะเด็กๆตามโขดหิน นี่นะคะแล้วก็ขีดค่าโขดหินไป ตามโขดหินนี่นะคะจากภาพก็เห็นนั่งอยู่บนก้อนหินสีเทาก็คือตามโขดหินที่อยู่ตามริมทะเลหรือว่าอยู่เหนือนะคะอยู่เหนือผิวน้ำนะคะหรือว่าชายหาดตามริมทะเลตามชายหาดเนี่ยเราก็มักจะพบโขดหินนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะเด็กๆโดยมักจะมานั่ง เหลือคำว่าอะไรคะกระจกกับสาง โดยมักจะมานั่งจุดๆผม คำคำนี้จะต้องเกี่ยวกับผมเกี่ยวกับ เป็นการกระทำเกี่ยวกับผม นั่นก็คือนั่ง สางผมค่ะเด็กๆสางผมก็คล้ายๆกับการหวีผมนะคะก็คือการทำให้ผมแบบเอานิ้วเหมือนเอานิ้วสางๆหรือว่าอาจจะเอาหวีสางผมนะคะ นั่ง สาง และแน่นอนว่าเหลือคำสุดท้ายค่ะส่องก็คือการส่องกระจกนั่นเองค่ะเด็กๆ เมื่อเขียน เติมคำครบถ้วนมาลองอ่านทบทวนกันค่ะเด็กๆนางเงือกเป็นมนุษย์ครึ่งสัตว์ มีรูปร่างครึ่งท่อนบนเป็นคน และท่อนล่างเป็นปลา นางเงือกมักจะปรากฏกายให้คนเห็นในยามค่ำคืนตามโขดหินเหนือผิวน้ำหรือชายหาด โดยมักจะมานั่งสางผมส่องกระจกและร้องเพลง นี่คือนางเงือกตามจินตนาการของผู้เขียนเรื่องนางเงือกนี้นะคะคือเขาคิดว่า นางเงือกเนี่ยเป็นมนุษย์ครึ่งสัตว์ ท่อนบน เป็นคนท่อนล่างเป็นปลาอย่างในรูปนี้เลยค่ะ แล้วก็มักจะมานั่งอยู่บนโขดหิน นั่งทำอะไรนั่งสางผม แล้วก็ส่องกระจกแล้วก็ร้องเพลงด้วย ฝึกเติมคำเพื่อให้ได้เรียนรู้ว่าการใช้คำการลำดับเนื้อหาของเรื่องเป็นอย่างไร เพื่อที่ว่าเด็กๆจะได้มีพื้นฐานในการเอาไปเขียนเรื่องตามจินตนาการค่ะ มาเติมคำอีกสักข้อหนึ่งค่ะเด็กๆเรื่องนี้ค่ะ รุ้งกินน้ำ รุ้งกินน้ำนะคะมีคำให้5คำค่ะคือคำว่า ลำดับ รุ้งกินน้ำ อากาศ ฝนตก โค้ง เด็กๆรู้จักรุ้งกินน้ำไหมคะ รุ้งกินน้ำเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างหนึ่งนะคะ มักจะเกิดขึ้นตอนหลังฝนตก แต่ว่ารุ้งเนี่ยเป็นสัตว์หรือเปล่านะทำไมถึงมากินน้ำ แปลกใช่ไหมคะเด็กๆรุ้งเป็นสัตว์หรือเปล่าหรือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่าทำไมถึงมากินน้ำ สามารถ ฝึกอ่านฝึกเติมคำค่ะแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อไว้เป็นพื้นฐานในการเขียนเรื่องตามจินตนาการนะคะเด็กๆมีคำให้5คำนะคะลำดับ รุ้งกินน้ำ อากาศ ฝนตก โค้ง คราวนี้มาอ่านเรื่องกันค่ะ เรื่อง รุ้งกินน้ำ จุดจุดจุด เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มักพบเห็นได้หลังจุดจุดจุด เกิดจากการหักเหของแสงอาทิตย์ ผ่านละอองน้ำในจุดจุดจุดทำให้เกิดแถบเส้นจุดจุดจุดสีรุ้งบนท้องฟ้า โดยมีสีจากล่างขึ้นบนตามจุดจุดจุดคือ ม่วง ครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง สีม่วง สีครามสีน้ำเงินสีเขียวสีเหลือง สีแสดและสีแดง คราวนี้ค่ะเด็กๆมาลองเติมคำกันดูค่ะ คำแรกคำที่เว้นที่ว่างไว้จุดๆ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ อันนี้ครูได้บอกไปแล้วนะคะตั้งแต่ต้น ว่ารุ้งกินน้ำเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ดังนั้นคำแรกเลยค่ะ อันนี้ก็เหมือนครูเฉลยไปไกลๆแล้วนะคะนั่นก็คือต้องเติมคำว่ารุ้งกินน้ำค่ะเด็กๆรุ้งกินน้ำ เดี๋ยวก็ขีดค่าไปค่ะ รุ้งกินน้ำเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มักพบเห็นได้หลัง เมื่อกี้ ครูก็บอกไปแล้วเช่นกัน รุ้งเนี่ยรุ้งกินน้ำนะคะมักเกิดหลังตึ๊ดตึ๊ดฝนตกค่ะ เกิดจากการหักเหของแสงอาทิตย์ผ่านละอองน้ำใน สิ่งที่อยู่รอบตัวเรา ผ่านละอองน้ำใน เหลือ3คำค่ะลำดับอากาศและโค้ง ผ่านละอองน้ำในใช่แล้วค่ะเด็กๆคำนี้จะต้องเติมว่า อากาศ ทำให้เกิดแถบเส้น รุ้งนี่มีลักษณะเป็นอย่างไรคะเด็กๆดูจากภาพเห็นไหมคะ เป็นเส้น โค้งค่ะ และเหลือคำเดียวค่ะคำสุดท้ายสีรุ้งบนท้องฟ้านะคะเป็นแถบเส้นโค้งสีรุ้งบนท้องฟ้าโดยมีสีจากล่างขึ้นบนตาม ลำดับค่ะเพราะว่าคำที่เรียงต่อมาเนี่ยคือม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง ฉะนั้นคำนี้ก็จะต้องเติมคำว่า ลำดับค่ะ ครบแล้วนะคะ อ่านทบทวนค่ะ รุ้งกินน้ำเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มักพบเห็นได้หลังฝนตก เกิดจากการหักเหของแสงอาทิตย์ นะคะผ่านละอองน้ำในอากาศ ทำให้เกิดแถบเส้นโค้งสีรุ้งบนท้องฟ้าโดยมีสีจากล่างขึ้นบนตามลำดับคือ ม่วงนะคะม่วงครามน้ำเงิน เขียวเหลืองแสดแดง7สีค่ะ เห็นไหมคะ เรื่องนี้นะคะก็สรุปได้ว่า รุ้งกินน้ำไม่ใช่สัตว์นะคะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตด้วย เพราะว่า เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะเด็กๆทีนี้ เขาเนี่ยมีความพิเศษก็คือชื่อรุ้งกินน้ำแล้วเราก็จะมักพบเห็นปรากฏการณ์นี้ หลังฝนตกนะคะ เมื่อเด็กๆฝึกเติมคำ ฝึก อ่านเรื่องราวนะคะฝึกเติมคำเพื่อให้ได้เรื่องราวเนี่ย เป็นเรื่องที่สมบูรณ์แล้ว คราวนี้ค่ะเด็กๆถึงคราวเด็กๆต้อง เขียนเรื่องตามจินตนาการกันเองแล้วค่ะ ครูมีคำให้ค่ะทั้งหมด4คำก็คือคำว่า งานเลี้ยง ขนมเค้ก วันเกิด ของขวัญ4คำนะคะงานเลี้ยงขนมเค้กวันเกิด และของขวัญ มีภาพให้ดูด้วยค่ะเด็กๆไม่บอกนะคะว่าเป็นภาพอะไร ให้เด็กๆค่ะ นำคำทั้ง4คำนี้ บวกกับนี่นะคะคำทั้ง4คำนี้ บวกกับภาพนี้ แล้วเขียนเรื่องตามจินตนาการสั้นๆค่ะ1เรื่อง ฝึกเขียนเองเลยค่ะตามขั้นตอนที่เราได้เรียนมาค่ะ4คำนี้บวกภาพนี้เขียนเรื่องสั้นๆตามจินตนาการของนักเรียนค่ะ เมื่อเขียนได้แล้ว เอาไปแลกเปลี่ยนกันอ่านกับเพื่อนค่ะดูซิว่า เราเขียนเรื่องแบบไหนเพื่อนเขียนเรื่องแบบไหน เรื่องของใครเป็นอย่างไรมีเนื้อหาสนุกแค่ไหน แลกเปลี่ยนกันอ่านนะคะจะได้เห็นงานเขียนตามจินตนาการมากๆค่ะแล้วก็จะได้เป็นพื้นฐานของเราที่เราจะได้ฝึกเขียนเรื่องได้เก่งๆค่ะเด็กๆกลับไปฝึกเขียนนะคะแล้วก็อย่าลืมเอาไปแลกเปลี่ยนกันดูกับเพื่อนค่ะ ในคาบถัดไปเด็กๆจะได้เรียนเรื่องอะไรเตรียมตัวไว้นะคะเด็กๆส่วนคาบนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education